อ้าวโบกี้ โบกี้
อะไรคนจะหลับจะนอน
โอ้ตื่นได้แล้วมันเย็นแล้ว วันนี้เรามี challenge ให้ทำ
challenge อะไร
challenge ก็คือ ทำอะไรก็ได้ในรถยนต์อ่ะให้เป็นสไลเดอร์
จุดไหนก็ได้
จุดไหนก็ได้ในรถยนต์
ต้อง react ท่าไหม
เออ
เป็นไร
react ท่าเป็นลิง
งั้นเข้ามาดูก็ได้ปะ
อืม อืม
เข้ามา
อืม
มาค่ะ เธอขอคิดก่อนนะ
อืม เอาปลดล็อกฝั่งนู้นให้ด้วย
ต้อง
ปลดล็อกประตู
โอเค เปิดแล้ว แล้วต้องทำเป็นสไลเดอร์กี่ครั้งอ่ะ ต้องทำเป็น1สไลเดอร์หรือ2สไลเดอร์
กี่อันก็ได้ตามใจ อืม
ลองอันเดียวก่อนถ้ามัน2ได้ก็เอา 1ก่อนแล้วกัน
อืม
รู้แล้ว เริ่มร้อน
อืม
พอเปิดนี่ก็เริ่มร้อน
อืม
ต้นไม้ดูดอากาศบริสุทธิ์ออกไปเข้ามาเลย เอางี้ดีกว่า เอาขาพาดอย่างนี้เลยไหม
อืม
โอ้โอ้ ยังไงเนี่ย ว้ายอย่างนี้เหรอ เน่ เน่ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแล้วก็ลงสไลเดอร์ไหม
อืม
โอ้ ดูหน้า
อืม
ไกลจัด แล้วก็อีกอันหนึ่งเราจะทำเป็นแบบ ไต่เขาอะลองทำท่าเป็นไต่เขาไหม
อืม
ถ้าท่าไต่เขาอะหนูพอจะได้ ท่าไต่เขาเนี่ย
เหรอ
เดินขึ้นไปบนเขา
อุ้ยเอ้ย เออ อืม
ไม่ใส่ซาวเลย
ตกเขาเหรอ
ไม่ใส่ซาวเลย
ตกเขาเหรอ
ตกเขาโอ้โห ตกเขาจริงๆมันต้องอย่างนี้ ดู
โอ้จะเห็นตูดแล้วครับเพราะก็กางเกงหลุด ต้องดึงกางเกงขึ้นเลยครับ
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เกือบเห็น
เดี๋ยวหนูเอาสติกเกอร์แปะไว้
อืม
แปะไว้นะ
เอาดึงกางเกงขึ้นหรือยังล่ะ
หนึ่งแล้ว คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย
2 นาทีจะ3แล้วเอาไป
เดี๋ยวคลิปให้ครบ5 นาทีดีกว่า
พอแล้วไม่ต้องหรอก
เอา 5 นาทีดีกว่า ก็คือ จะมาลอง จะลองดูฝั่งนี้จะได้ไหม
อืม
ฝั่งนี้ คือฝั่งคนขับอ้าวคนขับลงมาได้ไหม คนขับมานอนได้ไหมอ่ะ โอ้ยไม่สินั่งฝั่งคนขับ มันกดได้ไหม
ได้
ตรงไหน
ไปอยู่ด้านข้างฝั่งนู้นแหละ
กดยังไงอ่ะ นี่เหรอ
อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหทันสมัยกว่าของหนูอีก
อืม
แต่มันช้า ช้ากว่าของหนู เหมือนว่ามันลงก่อน ลองข้างนี้ไหมข้างนี้ไม่รู้ทำได้ไหม โอ้ย โอ้ย คือจะต้องถ้าใครอยากทำนะคะต้องขออนุญาตพ่อแม่ก่อนนะคะ
อืม
คือเราจะต้องอย่างนี้ค่ะใครมีปุ่มกดก็กดนะคะหรือใครจะดึงแบบเมื่อกี้ก็ดึงนะคะ หรือไม่ก็ อย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องพาดขาลงไปข้างหลังเบาะค่ะ อย่างนี้แล้วเราเอาขาต่ออย่างนี้ ใช่ไหม ขอมา แล้วเรา ก็จะลงอย่างนี้นะคะเราก็จะต้องเอาหน้าลงนี้แต่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะเดี๋ยวหมดกินตาย โอ้ย แล้วเราก็จะต้องทำท่าลิงเจ๊ยกเจี๊ยกใช่ไหมเจี๊ยกเจี๊ยกแล้วก็ลงเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นาเกือบโดนคัน นะคะกี่นาทีแล้ว
เอา ห้าเกือบห้าละ
นะคะถ้าใครอยากทำตามนะคะก็ทำตามนะคะแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ ขึ้นให้ อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของโบกี้นะคะบ๊ายบาย